นี่ เอาใส่ ห่วย
อ้าวนี่ดีกว่าอ้าว
แล้วตัวนี้แต่งมาดิ
เออ นี่ดีกว่า การตั้งคู่ซะก่อน
กำลังจะบอกแล้วว่า ไม่เดี๋ยวเสียบ ไปเสร็จยังเนี่ย โอ้โห นี่คือเสร็จมาตอนไหนวะ
ใครยัง
นะยัง
ก็ไม่เหลือเนี่ยอย่างเงี้ยไม่เหลือแล้วเนี่ย
<laughs> อะไร
อันเหรอมีอันเหรอ
เช็ด ให้แห้งดิโอ้โห
โอ้โห
อันนี้ต้องลงแว็กหน่อย
นะครับสวัสดีครับผมนะอาการนี้น่าจะอัดแล้วนะฮะมา วันนี้นะครับ
<laughs> ว่าชอบนี่
วันนี้นะฮะอีกแล้วนะฮะรีวิวรถ1คันกับจ่าเข้มนะฮะรถซิ่งรถคอก2คันนะครับเป็นฝาแฝดดูโอนะครับผมนะมีข้อแตกต่างกันเล็กน้อยถึงปานกลางนะฮะกับวันนี้เลยนะครับ
สองสองสอง
Versys นะครับ
300X
2คัน 600ฟังให้จบดิครับโอ้โหพูดผิดทีเดียวทำเป็นใหญ่เลย
อ๋อ Versys 300X
นะครับ Versys 300X ฮะมีปี 19 แล้วก็ปี 18 2 คันนะครับเลขไมล์หลักพัน นะครับไมล์คันหนึ่ง 4,000 อีกคันหนึ่ง 5,000 นะครับถามว่ามันใหม่ไหมนะครับโคตรใหม่
สายจอด
นะครับ นะสายจอดนะครับผมดูไมล์คนลืมเปิดไหมเปล่านะมาดูนะครับผมว่าเขาเรียกว่าสาย touring นะครับนะ
อันนี้เนี่ยทัวร์แท้
สายเดินทาง นะครับอันนี้คือทัวร์เทสเลยเพราะว่าล้อเป็นล้อซี่ลวดถูกป่ะ
ใช่
ถ้าเป็น Versys 650จะเป็นล้ออลอย
อลอย แต่ว่า
อันนี้เป็นกึ่งเดินทาง
แต่ไม่ได้กระบอกโชคยาว
ใช่ครับผมแต่อันนี้ก็คือเป็น
ทัวร์ลิงแต๊ะ
แท้ๆเลยนะครับเดินทางดูดอกยางครับผมเนี่ยอย่างนี้นะเหมาะสำหรับเข้าป่าเข้าดงนะครับไปหาหูไปหาหอยไปหาปลานะครับ
ก็คือว่าวิ่งถนน50แล้วก็วิ่งลุยอีก50
นะ ใช่ครับผมนะก็รถก็นะครับจะล้างไม่เสร็จแต่ว่ารีวิวครับผม <laughs> นะครับ
อันนี้ไม่ได้ล้างน้ำยาเนี่ยล้างน้ำเปล่าเช็ดฝุ่น
นะ ล้างน้ำเปล่านะครับรถถามว่ารถใหม่ขนาดไหนก็ดูเอาเลยครับผมนะ
ไม่มีรอยล้มด้วยนะ
คันนี้ อ้าว คันนี้ปี 18มั้ง ราคาอยู่นู้นลืมมา
อันนี้เท่าไหร่ 10 อ๋อ 19
อันนี้ปี 19 นะครับ2 คันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูนะโยนทิ้งแล้วนะนะครับนะคันนี้ปี 18 นะครับนะเลขไมล์ 5,000 นะครับราคาก็ 119,000 ออกรถ 19,000ผ่อน 3,100นะฮะ
ถูกมาก ประหยัดกว่าของใหม่ 100,000
นะครับผ่อนก็เดือน 3,000 นะครับรายได้
3,000นี่ผ่อนอยู่4 ปีนะ
นะฮะรายได้ 10,000 ออกได้เลย
10,000ได้เลยเอาคนเดียวด้วย
นะครับคนเดียวด้วยนะครับแต่ถ้า ไม่มีเครดิตก็ขอคนค้ำคนหนึ่งถูกปะ
เฮ้ยคนค้ำไม่ต้องแค่รายได้เกินค่างวด
ไม่ต้องเหรอ
2.5 เท่าออกได้เลย
อ๋อเมื่อกี้
เช่นค่างวด 3,000 รายได้ 10,000 ใช่ไหม
อ๋อ ครับผม
คนเดียวไม่ต้องค้ำ
มันต้องค้ำเลยอ๋อสบายเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวรถกันนะคันนี้ก็ถามว่ามีอะไรที่แปลกไปจากเดิมปิ๊บเลยปิ๊บก่อน
ไอ เอาปี๊บก่อนเหรอ
ปิ๊บก่อนปิ๊บก่อนอันนี้คือ
อันนี้ปี๊บ
เปิดยังไงเนี่ยเปิดเป็นไหม
น้อยกว่า1
นะครับนี่นะ
ปี๊บมันเป็นปี๊บน้อยกว่า1ครับผม ไม่ต่อละน้อยกว่า1คือปี๊บอะไร
เปิดไงเนี่ย
อย่างนั้นแหละแล้วก็เอาลงเอาลงเอาลง
ไหน
ไม่ใช่นี่มันมีตัวล็อกอยู่นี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 ่ ไหวไหมเนี่ย
ไหน
มาถือกล้องมาเอาถือกล้อง นี่ปิดอยู่ใช่ไหมเปิดออกมาอย่างนี้ดึงเขี้ยวมันออกอย่างนี้แล้วก็เปิด
โอ้ยโอเคนะอันนี้เหมาะสำหรับใส่
โอ้โห
เครื่องดื่ม
หมวก อันเนี้ยหมวกเดี๋ยว step แรกก่อนนะ
นะ
หมวกเต็มใบใส่ได้
ใส่ได้
เสื้อผ้าใส่ได้ของกินอะไรใส่ได้
ครับผม นะ
ขนาดบรรจุน่าจะประมาณ20 ถึง 20 ลิตรป่ะวะ
ก็เอาประมาณ
ประมาณ15 ลิตรอ่ะ
15 ลิตรนะโอเคเอาไป
15 ลิตร
ส่งต่อไปแล้วดูแล้วนะครับ
<laughs> พอแล้วรู้แล้ว
นะคันนี้ก็จะเป็นแบบปิ๊บเขาเรียกอะไร
ศูนย์
เขาเรียกอะไรเนี่ยเรียกอะไร
ปิ๊บอาจจะกล่องหลัง
กล่องนะกล่องหลังก็คือสามารถ
บางคนเรียกเคสมันจะมีเคสแข็งเคสอ่อนเคสพลาสติกเคสอลูมิเนียม
นะครับตัวนี้
แล้วก็เป็นผ้าก็มี
นะครับผมตัวนี้ก็นะฮะก็เวลาเดินทางก็ไม่ต้องกังวลว่าจะมีใช่ครับผมมีที่ใส่นะครับผมก็กันน้ำได้ระดับหนึ่งนะ
สะพายกระเป๋า ใช่
ผมว่า
เอ้ยกันน้ำได้เต็มร้อยฝนตกใส่ไม่ซึม
เต็มร้อยเหรอโอเคนะครับอันนี้
แล้วก็มีนี่ด้วย
ไม่มีความรู้
สะท้อนแสง
ครับผมก็เวลารถข้างหลังมามันก็จะซ้อนเห็นเรา
ปั๊บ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 
นะฮะแล้วก็ที่แตกต่างเลย
ขาตั้งคู่
ขาตั้งคู่โอ้เมื่อกี้ตกใจคันนี้
ของศูนย์เปล่าวะ
ไม่รู้ของศูนย์หรือเปล่านะแต่คันนี้มันมีรูให้นะแต่ยังไม่ใส่
ผมว่าศูนย์เพราะว่าตัวเนี้ย
นะครับ
มันน่าจะเป็นตัวที่ได้ชุดแต่งคือว่าได้กล่อง
ก็คือแต่งมาให้ใช่ไหม
แล้วก็ได้ขาตั้งคู่ ใช่เป็นของศูนย์
จากศูนย์นะครับผม
ส่วนตัวนี้จะเป็นศูนย์แบบรถเปล่า
รถเปล่าเพียวๆแต่ว่าแต่มีนี่มาให้อันนี้
ไม่มีหาอะไรเลย เขาเรียกว่าแหลกหลังอันนี้ติดกับเฟรมรถ
เหรออ๋อเป็นอย่างนี้เหรอตัวนี้
ใช่ ใช่คือติดกับเฟรมรถมันจะดีตรงที่ว่ามันรับน้ำหนักได้เยอะมาก
ครับผม
ถ้าเราเอาไปใส่แต่งเพิ่มหรือว่าดัดแปลงเองเนี่ยมันจะไม่ค่อยทนเท่าไหร่
ครับผมก็นะ
เห็นไหมยึด4จุด
ก็แล้วก็จะมีอะไรก็ไม่มีแค่นี้ต่างกันแค่นี้
แต่ดู fairing ข้างนะมันจะเท่ๆมันจะเหมือนตั๊กแตนเหมือนรถบัสไรเดอร์
มันดูข้างหน้าข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเนี่ยข้างหน้านะครับดูข้างหน้านะครับ นะทำไมนี่ชิวคาวานะนี่ชิวธรรมดา
ฮะติ๊กเกอร์ล็อกออก
เอาละเอาละ นะเพื่อความเท่นะ
นี่
คันนี้ปี 19ใหม่กว่า
ใช่
นะแต่บอกราคาเท่ากัน
วะเปิดเท่ากันเลยเหรอ
นะครับ ราคาเท่ากันนะครับปะมันเป็นรถหัวปีท้ายปี
เพราะว่าคันนู้นได้กล่อง หัวออกหัวเปียท้ายปี
นะครับ ก็เป็น
นวดต้นกล้วย
นะฮะเลขไมล์อันนี้
5
5,000 อันนี้ 4,000 แต่ก่อน
อันนี้
3,000 ขับไปขับมา 4,000 แล้ว
ใช่ครับผม
<laughs> นะครับ
ดูเธอหลายรอบ
ถามว่ามันก็ไม่ต่างอะไรมากกับเหล็กหลักพันนะครับผม
เลขใหม่แค่นี้ไม่สะเทือนหรอก
นะ นะครับสายทัวริงสายบันเทิงเอ้ยสายเดินทาง
บันเทิงก็พกลำโพงไปด้วย
<laughs> นะครับสายลำโพงทุบไปด้วยนะครับก็นะครับมี2คันให้เลือกนะครับผมนะเลขไมล์เท่ากันต่างกันแค่ปิ๊บแล้วก็ขาตั้งคู่นะครับ
ครับผม
นะเป็นเครื่อง2สูบใช่ไหม
2 สูบ
นะฮะ2สูบ
299 ซีซี
ก็คลาส300นะฮะนะครับคลาส300สายเดินทาง
นะครับ 300 ครับ
นะครับ
แต่ว่าคันนี้จะได้เปรียบเรื่องการเดินทางไกลอย่างหนึ่งคือมันประหยัดน้ำมันมากๆ
แต่คันนี้ ครับ
ความร้อนสะสมโคตรพ่อโคตรแม่น้อย
ครับผมเพราะว่าอากาศ
เพราะว่าเครื่องเล็ก2สูบ
ใช่
แล้วก็อากาศรับได้เยอะด้วยรถมันสูง
ครับผมแล้วก็คันนี้บอกเลยขี่สบาย ขี่โคตรสบายน้ำหนัก100 กว่าโลนี่แบบว่าเหมือนขี่เวฟเลยฮะเพราะว่าแฮนด์
อ๋อตัวรถเบา
ใช่แฮนด์มัน
balance รถดี
ใช่ครับผม
นี่
นะ
ตอนเจอ R6 คือแฮนด์จับใต้แผงคอ
โอ้โหอย่างนี้นะฮะ
อันนี้ตุ๊กตาแฮนด์จับแค่นี้ยังไม่พออีก
ครับ
แล้วดูแฮนด์ที่มันสูงขึ้นมานะครับผม
สูงครับก็คือมันช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักการ control นะครับวงเลี้ยวแคบก็เลี้ยวได้
ใช่ ถ้ายิ่งแฮนด์จับโช้คยิ่งแฮนด์สั้น ยิ่งน้ำหนักรถเยอะ
ใช่ถ้ายิ่งต่ำลงไปจากโช้คจะหนัก
ใช่
ขึ้นกลางๆมากระเบาหน่อยจะยิ่งขึ้นสูงงี้นะอย่างเบาเลย
ใช่มาช่วยผ่อนน้ำหนัก
ใช่ครับผม
แต่ถ้าสูงเกินปั๊บเมื่อยมือ
ไว้มือ
เออ
นะฮะมานะครับราคาก็นะครับราคาก็อยู่ที่ 119,000 บาทออกรถ
ครับผม 19,000 บาท ดาวเริ่มต้น 9,000 ออกดาวเริ่มต้น 19,000 ก็จัดไฟแนนซ์แค่แสนเดียวดิ
19,000 19,000คันนี้ 19,000 แสนเดียวก็ผ่อนแค่ 3,000
โอ้โหแล้วดอกเบี้ย 3-4 ปีนะ
ก็นั่นแหละฮะ
โอ้โห
ก็เอางี้เอาผ่อนแค่ 3,000 แล้วได้ 10,000 ซื้อคนเดียวจบเลย
ถ้าแสนหนึ่งเนี่ยดอกเบี้ยถูกมาก
ใช่ครับผมสบายสบายไม่ต้องเสียค่าอะไรเพิ่มนะครับนะ
จัดไฟแนนซ์ฟรีภาษีฟรี
ฟรีทุกอย่างนะครับ
พรบฟรี
ฟรีฮะ
ประกันภัยไม่ต้องเสีย
ไม่ต้องเสียไม่มีเก็บเพิ่มเอาเลยเอาไปขี่เลย
ประกันชีวิตไม่มีเก็บเพิ่ม ดาวจบเท่าไหร่ก็เท่านั้นเลย
ครับผมนะแต่ถ้าอยากผ่อนสัก 2,000 เพิ่มดาวเลยสัก 3-4 หมื่นเนาะก็ถึงไหม
เฮ้ย โอ้โหแค่10,000เดียวอ่ะผ่อน4
นะ
ปีนะแค่10,000เดียวก็เหลือ 2,900แล้ว
เอาผ่อนแค่100เดียวก็พูดถึงว่าจะผ่อน 2,000 เบาๆไง
เออ
นะก็แล้วแต่คนสะดวกเนาะนะครับลูกค้าสะดวกดาวเพิ่มก็ดาวเพิ่มนะครับ
ใช่ ใช่
หรือว่าอยากดาวตามโปรแต่ว่าต้องดูเครดิตคนซื้อด้วยว่าเป็นยังไงนะครับ
โอ้แต่คันนี้พร้อมปล่อยเลยอ่ะ
นะ มี2คันแบบคันนี้โอ้โหแบบนะ
เออ
ก็อยากเอาใจ
เอางี้นะเงินเดือน10,000มีสัก
touring
15,000ก็พร้อมปล่อยตอนนี้
ครับผม
อยากปล่อยมากคันนี้
อยาก <laughs> นะ
เออ
ดาว 19,000ไม่ต้องเอา 15,000 พอ
ได้จริงๆอ่ะคันนี้คนไม่ค่อยขับในเมืองแต่จะเห็นในทีตอนออกทริปเขาใหญ่เขาเขียว
นะอยาก เขาเรียกว่าเป็นอะไรรถที่บุคคลแบบ กลุ่มหนึ่งนะเป็นกลุ่มที่คนไม่ค่อย
มันเป็นเล่นเฉพาะกลุ่ม
คือคนที่ขี่ naked มาแล้วขี่สปอร์ตมาแล้วสุดท้ายจะมาจบตรงนี้
เออ ถ้าเป็นสาย touring นะ
ใช่ครับผมคือตรงนี้เป็นสายที่จบสุดนะครับก็คือ
คือแรกๆไงเราจะแบบชอบเท่
เท่นะ
พอเราเริ่มใช้งานจริงเราจะรู้ว่าเชี่ยปวดหลังว่ะ
เอ้ย โอ้โหปวดเฮ้ยไม่ปวด
ปวดมือด้วย
naked ไม่ให้ปวดเจอสปอร์ต
เออสปอร์ตอะ
ปวดแต่ว่าลมไม่ตี
เออ
แต่ว่าก็
เจอ naked เข้าไป ตัวเบาเลย
ปวดหลังนะครับอันนี้
เออ
ไม่เท่แต่ขี่ง่าย
สบาย
ไม่ปวดหลังนะครับขี่เบาบนเวฟ100นะครับ
ใช่ เออ
อยากรู้ว่าเบากันไหนมาหาผมจะพาขี่นะครับแต่ขี่แถวๆเนี้ยนะครับถ้าคุณขี่รถมีคลัตช์ได้นะคันนี้คุณหลับตาขี่เลย
เออ ใช่ เออ
นะครับแล้วก็ชนที่ผายพวงเลยไม่ใช่นะครับก็คือมันสามารถ
ใช่
control ง่ายนะครับนะ โอเคนะครับฝากไปด้วย2คันนะครับผมอยากจะได้เป็นเจ้าของนะครับโอนจอง
2,000
2,000 บาทนะครับเดี๋ยวผมส่งเรื่องทำเอกสารให้อยู่ที่บ้านไม่ต้องมาเดี๋ยวส่งเจ้าที่ไปนะครับคุณพี่อยู่ที่บ้านนั่งกระดิกหางเอ้ยกระดิกขานะครับแล้วก็เซ็นเลยครับผมนะฮะส่งรถฟรีทั่วประเทศไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
เฮ้ยกระดิกขา กระดิกหางเฉย ครับผม
นะวันนี้ไปส่งจังหวัดแพร่1คัน
ครับ
แล้วก็จังหวัดลพบุรี1คันเป็น CB 650 กับ Ninja 400 นะครับ
ไปแล้วเรียบร้อย
ไปแล้วเรียบร้อยนะครับใครมัวแต่ดูลังเลเฮ้ยไม่ทันแล้วไปแล้ว <laughs>
เออ ราคานี้ก็หายากนะ
นะฮะ ก็ไม่ได้ว่าแบบว่าต้องรีบจองอะไรอย่างงี้นะฮะเอาแต่ว่าคนที่พร้อมนะครับ
มันเป็นจังหวะครับผมนะถ้าคุณมาก่อนคุณก็ได้ก่อนนั่นแหละ
นะครับ นะฮะตอนนี้คนไม่ค่อยถามบอกเลยคันนี้คนไม่ค่อยถามนะครับแต่อยากขายนะฮะก็คือเป็นกลุ่มเป้าหมายที่น้อยมากนะครับโอเคนะฮะยังไงฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้จ่าเข้มด้วยเป็นกำลังใจให้จ่านะครับมีช่อง
ใช่ คน
YouTube จ่าเข้มรถซิ่ง นะครับผมนะ
ครับผมแล้วอาจารย์บาสจะดูดคลิปจ่าเข้มไปลงบาสบิ๊กไบค์ด้วยฮะ
แล้วแต่ นะฮะนะสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ 0800913787 นะครับเบอร์จ่าเข้มเองนะครับ
บันทึกเบอร์โทรลงโทรศัพท์นะผมเจอลายจ่าเข้ม
ขึ้น ลายเลยหน้าหล่อๆเงี้ยแบบตามๆเงี้ยใช่เลยถ้าหน้าขาวไม่ใช่นะหน้าขาวพวกทาแป้งแล้วไม่ใช่ละนะโอเคนะครับจะเอาโอนจอง
2,000 บาท
โอนก่อน
ได้ก่อน
โอนหลัง
นั่งรอ
โอเควันนี้เจอกันใหม่ไปละนะฮะคลิปหน้า
สวัสดีครับ ครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ